ครับ บ้านสันต้นแหน ตำบลดงมะดา อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ก็บ่ละเหียยังฮีตอดีตประเวณี ได้สรงขงขวายน้ำขมิ้นส้มป่อย ข้าวตอกดอกไม้ อัฐบริขารมาถวายเป๋นตาน เพื่อเป๋นก๋านรดน้ำดำหัวนึ่ง และเป๋นก๋านขอสุมาคารวะ ผมเองถ้าหากว่าได้ปากล้ำกำเหลือด้วยก๋ายวจีมโนพลาดพลั้ง จิตใจ๋บ่ตั้งมั่นผิดไป หรือว่าต้านตังหลายนะครับ ด้วยก๋ายวาจาใจ๋ โดยเจตนาบ่เจตนา ในปี๋ใหม่เมืองนี้ก็ขออโหสิกรรมซึ่งกั๋นและกั๋น ตั้งนี้ไปหน้าก็ขอทุกท่านทุกคนประสบแต่ความสุข สุขตึงใจ๋ สุขตึงก๋าย ป๊นจากตุ๊กข์โศกโรคภัย เคราะห์เสนียดจัญไรบ่หื้อมาก้ำกลาย จะเดินทางไปทิศทางไหนก็ขอหื้อมีแต่ความปลอดภัย ในร่างกายมีพยาธิใดๆ ก็ขอหื้อลวดหื้อหลุดตกลงหื้อล่องบ่องดงหื้อดินไปเหียวันนี้ยามนี้ นึกคิดประสงค์สิ่งใดตี้ประกอบชอบด้วยศีลธรรมและกฎหมาย ก็ขอสิ่งตี้ท่านคิดท่านหวังจงสำเร็จผลทุกประก๋าน อาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปกห่มฮักษาว่า สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อ๋อ วันนี้ผมได้ยินเสียงลุงใจกะ
ขอหื้อหัน หมู่เฮาปี้น้องกู้คนเนาะ อยู่ดีมีสุขเนาะ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ หล่อๆ อย่างลุงใจนี่เนาะ <laughs> สาธุ สาธุ